อ้าว แล้วเหล็กตัวนี้มันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหตายละลืมหมดเลย งงจังเลยเนี่ย อุตส่าห์เป็นมือใหม่ด้วย <laughs> นี่นะครับ มันมาจากไหนเนี่ยครับ นี่นะครับไอเหล็กตัวนี้นะครับ <coughs> มีพี่น้องหลายท่านถามเข้ามาอยู่นะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะได้แนะนำไปบ้างนะครับแต่ไม่ได้เอาออกมาให้เห็นแบบนี้นะครับตัวนี้ครับเอาออกมาให้เห็นแล้วก็จะเอาไปวางให้ดูนะครับว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เคยถอดบ่อยๆนะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าไอเหล็กตัวนี้ครับมันอยู่ไหน <coughs> ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งที่จะเอาไปใส่นะครับ หลังจากนั้นมาเราไม่ใส่เลยนะครับเราก็รู้สึกว่าอ้าว ไม่สบายใจแล้วทีนี้ งงเหมือนกันว่ามาจากไหนยังไง หาร่องหารอยมันก็ไม่เจอนะครับเนี่ยครับถ้าเราไม่เคยบ่อย ยิ่งเป็นพ่อบ้านนะครับ จะไม่รู้ตำแหน่งของมันเลยนะครับว่าตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับทีนี้วันนี้ผมจะเอาไปวางให้พี่น้อง <coughs> มือใหม่นะครับ ได้เห็นจะๆเลยนะครับว่ามันวางอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าบางครั้ง เราถอดออกมาแล้วเราจำไม่ได้จริงๆครับไอ้ตัวเนี้ยครับ สมัยก่อนผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ผมก็ไม่เอาใส่เลยนะครับ ไม่ได้เอาใส่เพราะว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับตอนนั้นนะครับทีนี้ มันก็เกิดความไม่สบายใจว่าโอ้โหตายแล้วทีนี้ มันออกมาจากไหนเนาะ นะครับตอนนั้นผมก็ไม่ได้ไปถามใครนะครับผมก็ไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยของเดนน้ำทิ้งตัวนี้ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เราไม่ทันสังเกตครับพอถอดออกมาแล้วปุ๊บไอ้เหล็กตัวนี้มันหล่นมาข้างล่างข้างเข่งนะครับ หลังจากที่เราจะประกอบเข้าไปปุ๊บ มันมาเหลือเหล็กตัวนี้นะครับงงเลยครับมีพี่น้องถามมาว่ามันมาจากไหนกันเนี่ยเหล็กตัวเนี้ย วันนี้ <coughs> ผมจะมาเอาไปวางให้พี่น้องดูนะครับว่าตำแหน่งของมันอยู่ที่ไหนนะครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับมันเป็นที่รองขาเดนน้ำเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ ไม่รู้เขาเอารองไว้ยังไงนะครับ <coughs> หรือว่าเขากันไอ้ตัวนี้มันหักหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับ เขาจะวางอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงรูนี่พอดีเลยนะครับ เนี่ยครับ วางไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาเดนน้ำทิ้งลงมา เสียบลงไปเท่านั้นเองนะครับนะครับ น็อตของเดนน้ำทิ้งก็จะลงรูนี่ไป ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ จากนั้นมาก็เอาน็อตเข้าเสียบเท่านั้นเองครับตัวนี้ครับเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเอง ครับ อ้าวนี่ <coughs> เราไปดูตำแหน่งมันเลยนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เนี่ยครับมีหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่า ผมไม่ทันสังเกตเลยอ่ะมันหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะเหล็กตัวเนี้ย ไอ้ปลายแหลมๆเนี่ย <coughs> นี่นะครับ ไอ้ปลายแหลมๆมันก็ไปวางอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเขาเอามาใส่เพื่ออะไรนะครับผมก็ยังงงอยู่ <laughs> คิดไม่ออกเนี่ยครับ มันก็ไปวางตามช่องของมันนี้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเอาออกมาให้พี่น้องดูก่อนนะครับ จะได้เห็นตำแหน่งของมันจะๆเลยนะครับ มันแค่รองขาเดนน้ำตัวนี้เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเดนน้ำตัวนี้ครับมันจะเสียบลงไปประมาณเนี้ย นะครับ <coughs> แล้วเหล็กมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไอ้ปลายแหลมๆมันก็ ไอ้ปลายแหลมๆตัวนี้ครับมันก็จะไปวางอยู่ตรงฐานนี้เท่านั้นเองนะครับ และไอ้ที่คดๆงอๆมันก็ มาเสียบอยู่ตามล็อกนี้เท่านั้นเองครับเนี่ยครับล็อกตัวนี้ครับ วางอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ มันก็เอาไปวางแค่นี้เองนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย แค่นี้ครับ จากนั้นมาเราก็เอาไอ้ตัวนี้ครับเข้าเสียบเข้าไปเนี่ยครับขาเดนน้ำตัวเนี้ย นะครับ เอาขาเดนน้ำนี่เข้าเสียบเข้าไป เนี่ยครับมันก็อยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองครับ <coughs> หลังจากที่เราได้ <coughs> ไปแกะไปถอดดู เช็คดูเดนน้ำทิ้งหรือว่าเราจะเปลี่ยนเดนน้ำทิ้งนะครับ เราไปถอดออกมา ปรากฏว่าไอ้นี่มันหล่นลงมาครับเพราะเราไม่ได้สังเกตนะครับว่ามันมาจากไหนทีนี้ถ้ามันหลุดออกมาข้างนอกแล้วเราจะดูไม่ออกเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่ลองไปสังเกตดูนะครับว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ปลายแบนๆก็คว่ำลงตรงนี้ครับ และไอ้ปลายแหลมๆก็ไปวางอยู่ตรงฐานนี้เท่านั้นเองครับฐานตัวนี้ครับนะครับ ไม่มีอะไรครับแต่ถ้าเราสังเกตดูว่าอ้าว เขามาใช้ทำเพื่ออะไรอันนี้ผมก็ยังงงอยู่ครับว่าเขามาทำเพื่ออะไรนะครับ น่าจะเป็นที่รองขานะครับ รองขาเดนน้ำทิ้งนะครับ นะครับเพราะไอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็น เป็นแกนพลาสติกนะครับอาจจะหักได้หรือเปล่าเลยเอาตัวนี้ มายันไว้ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับดูมันก็อยู่ประมาณนี้เท่านั้นเอง เนี่ยครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ ผมก็ไม่เห็นมันเป็นไรนะครับตอนนั้นอ่ะตอนที่ผม <coughs> กำลังหัดซ่อมใหม่ๆเจอ3ตัว4ตัวผมไม่รู้จะเอาใส่ตรงไหนผมก็ไม่ใส่แต่มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ตอนหลังมาสังเกตว่าอ้าว มันอยู่ตรงนี้นี่เองประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปสังเกตดูให้ดีนะครับว่าตัวนี้ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าบางครั้งถ้ามันออกมาแบบนี้ครับถ้าเราไม่เคยถอดนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับเราไม่รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ไหนนะครับถ้าเราออกมาแบบนี้ครับนะครับ พอจังหวะที่เราถอดแล้วปุ๊บเอียงถังลงมาปุ๊บหล่นลงมาล่างข้างเข่ง อ้าวมันมาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห เอาแล้วทีเนี้ย เมื่อกี้ก็ไม่ทันสังเกตเพราะว่าเราไม่ได้สนใจมัน เราจะไปสนใจแต่ที่ว่าเราจะถอดนี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับเราจะถอดไอ้ตัวนี้แล้วก็เล็งดูแต่ไอ้ตัวนี้นะครับหลังจากที่ถอดน็อตออกไปแล้วปุ๊บเอียงถังลงมาไอ้นี่หล่นลงมากลักกักไอ้อ้าว มาได้ยังไงเนี่ยทีนี้ตอนจะประกอบ ไม่รู้ว่าจะไปใส่ไว้ตรงไหนถ้าเราเอานี้มาใส่มันก็ดูปกติของมันนั่นแหละครับเนี่ยครับใส่ตามปกติของมันมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เหล็กตัวนี้มันเหลืออยู่เราก็ไม่สบายใจแล้วนะครับทีนี้ครับ อ้าว จะให้มันเหลือได้ยังไงเนี่ยเอาไปขายไปกิโลก็ได้มากี่สตางค์ มีนิดเดียวเอง ต้องหาทางใส่มันให้ได้ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับหรือพ่อบ้านก็ดีนะครับได้ไปเปลี่ยนเดนน้ำทิ้งนะครับตัวนี้เหล็กตัวนี้ครับมันจะวางอยู่แค่นี้เองครับ รูของมันก็จะไปเสียบกับรูนี่แหละครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรูของเขาครับเนี่ยครับมันก็จะวางอยู่แค่นี้เองเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ วางแบบนี้ครับเนี่ยครับวางตรงนี้จากนั้นมาเราก็จะเอาเดนน้ำทิ้งเข้าไปสวม ไปสวมเข้าล็อกมันเลย นะครับ อันนี้ก็มีพี่น้องถามเข้ามา มากมายพอสมควรนะครับว่าได้หลงลืม ไปถอดมันออกเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันอยู่ประมาณนี้เองครับเนี่ยหลังจากนั้นมาแล้วก็ <coughs> ขันน็อตมันลงไป สำหรับน็อตไอ้พวกนี้นะครับน็อต ของมอเตอร์เดนนี่นะครับอย่าไปขันมันแรงจนเกินไปนะครับเพราะว่า มันลูดได้เลยนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นแค่ เกลียวพลาสติกเท่านั้นเองครับเกลียวพลาสติกแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ เราจะเอามันแน่นไม่ได้แน่นแน่นปึ๊กเดี๋ยวลูดเลยนะครับถ้ามันลูดแล้วก็ หนาว จะลำบากเลยครับงานเข้าเลยทีนี้อ้าวเนี่ยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับเนี่ยครับ ขาเดนน้ำทิ้งไอ้เหล็กตัวนั้นมันก็จะลองอยู่แบบนี้ครับปลายก็จะโผล่เข้ามา <laughs> ปลายก็จะโผล่เข้ามาข้างในเนี่ยครับในเนี่ยครับ ปลายมันนะครับเนี่ยปลายมันจะโผล่มานี่ละ เห็นไหมครับนี่ครับ ปลายจะโผล่มานี่ ไอ้ตัวนี้ก็จะโผล่มาตรงนี้ล็อกเข้ากับตรงนี้เลยพอดีเลยนะครับอ้าวนี่ครับ เห็นไหมครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ถอดเดนน้ำทิ้งปรากฏว่าเหล็กตัวนี้มันหลุดออกมานะครับไม่รู้ตำแหน่งมันอยู่ไหนนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับถ้าเข้ามาดูคลิปผมแล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่า มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคลิปถัดไปนะครับผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้ามา จัดการกับเฟืองคอล่า กับอาการที่ หยุดปั่นแห้งแล้วมันเกิดการเสียงดังนะครับเราจะไปเลาะเฟืองกันออกมาเป็นยังไงมันดังหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับนพดลสีมาลา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ